อ่ะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม วันนี้จะมาลอง วันนี้จะมาเล่นเกม นี้กันนะ ก็คือเกมไม่ใช่เป็นลิขสิทธิ์เกมนี้ อ่าเดี๋ยวแค่สกเอาตัวนี้ดีไปได้ว่าว่าเอาตัวนี้กัน โอเค ไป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  นี่คือลูกบอลแล้ว แล้วถึงตา มีเงินคุณแพ้ขอลอกหรือเล่นได้ปะเรียบกด คนคนอ่านมั่วเลยอ่านมั่วจริงๆ ในภาพมีมีสองคน แต่ไปต่อเข้าเกมมีแค่นี้วะ โอเคตัว เอ ตัว เอ ทำไมเป็นตัวกระโดดวะ เดี๋ยวเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว มามา ทำไงดีวะเนี่ย เอาแล้วปะขึ้นไม่ได้อะไรเนี่ย มาไม่ซื้อไม่มีเงิน ด่านแรกคือต้องสู้กับด่านนี้ก่อนเลย ด่านแรกคือต้องสู้นี้ก่อนเลยไม่สู้คือ โอเคฮึบกระโดดจับ ฮึบมึงปล่อยมาสี่ลูกใช่ปะโอเค อุ้ย เกือบมึงยันมี่ เอ็น พี กูเหลือสามอยู่นี่แฮ่ กูไม่มีวันให้มึงโดนกูจะไม่มีวัน จิ๊บ อ้าวเอ้ยไอ้เหี้ยกระโดดซ้ำเลยตอนนี้กดแป๊บเดียวไม่ก็กดแช่แล้วล่ะ กดได้อะไรเนี่ยสิบห้าเอง อุ้ย ระวังฝน ฝนไม่มีไม่เป็นไรครับแต่กู เยี่ยกูเลือดกูเหลือสองเลือดเลือดกูเลือดกูเลือดกู บนพาน บนพาน เมื่อกี้เมื่อกี้มัน ใครเห็นอะไรปะ ใครเห็นอะไรปะ อืมอืมแล้วฝนมามาจากไหนวะเนี่ย ฝนมันไม่ได้ตกสักหน่อยอุ้ยอุ้ยดีเกฝน กระโดดครับอืม พลังครับอืม เอื้อเดินหน้าไม่ได้ประกาศเดินหน้าไม่ได้แผลหลับครับ นี่ตรงนี้คือเลือดนะ นี่คือจะเขียนได้เลยตรงนี้คือเลือดนี่คือตรงนี้คือเลือดนะ เริ่มใหม่ ตอนนี้เลือดเหลือสาม คืบกระโดดแล้วก็กดกระโดดกระโดดกระโดดต่อไป คุณ วัดเกือบโดนแม่งเอ้ย โคตรมันนะครับ ตอนนี้ปุ๋ย เอาแล้วมึงจะให้แล้วมึงปล่อยทำไม ตาที่สองแม่ง ตาที่สามกดจะฆ่าได้นะอุ้ยอุ้ยไม่เอาแม่งโหดเกินไป โหดเกินไป วิวขึ้นสวรรค์
น้องไปเสียบไปทั้งคืนมันยังไม่เข้าเลย
หรือกลับต้องขึ้นสวรรค์ละ เกมนี้จะมีลิงก์ให้ให้โหลดเล่นนะ ถ้าใครอยากเล่น
มันเข้าเลยแต่ชาร์จไปทั้งคืนมันเข้า เกี่ยว
ถ้าใครอยากเล่นคอมเมนต์มาด้วยนะ ใครอยากเล่นคอมเมนต์จะหาลิงก์มาให้ โอเคนะ ไอ้พวกเสียงรอบข้างเนี่ยอย่าสน
น้ำโค้งหมดยัง
ถ้าใครอยากเล่นผมจะทิ้งลิงก์ให้ คอมเมนต์มาด้วยถ้าใครอยากเล่นอ่ะเกมนี้เป็นเกมที่หายากโหลดจาก YouTube ก็หาเจอแล้วแหละมันหายากตรงไหนวะ โหลดจาก Play Store ก็หาไม่เจอแล้วแหละ บ้างก็อยู่แต่ตรงเนี้ย คือตรงเนี้ย คือมันมีโอกาสเลย นี่เนี่ย นี่เนี่ยสองครั้งได้เดี๋ยว กูต้องหลบให้เก่ง โอ้ยเชี่ยคันหัว โอ้ย คันหัวเฉยๆ อุ้ยอุ้ยคันหัวเฉยๆนะมึง มึงอย่าคิด อย่าคิดรอบข้างกูอย่าคิด อย่าคิด อย่าคิดนะ อย่าคิด อย่าคิด โอ้โห เหี้ย เหี้ย ฮึบ อ๋อ ต้องแบบ มันยิงได้ <laughs> มึงยิงวิญญาณออกมา คลิปนี้จะขอตัวลาคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ผมจะทิ้งลิงก์มาใครอยากเล่นคอมเมนต์มาด้วยผมจะทิ้งลิงก์ถ้าใครไม่อยากเล่นก็ ถ้าใครอยากเล่นก็คอมเมนต์หรือหรือหรือไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้นะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละ บ๊ายบาย กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย